ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ทำเลสวยจังหวัดสุพรรณบุรี แนะนำมาดูแปลงนี้กันเลยจ้า เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบ ตารางวา แถมฟรีโรงเรือนพร้อมใช้งานรากฐานแข็งแรง และบ้านพักคนงานอีก สิบสาม หลัง ขุดบ่อบาดาลลึกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ตลอดแนวพื้นที่สำหรับทำการเกษตร ติดถนนถึง สาม ด้าน ด้านหน้าติดถนนทางหลวงชนบท ยาวถึง ห้าร้อย เมตรกันเลยทีเดียว มีไฟฟ้าสว่างตลอดแนว มีสวนมะพร้าวอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าไร่ และยังมีพื้นที่ว่างเพื่อเหมาะให้ทำการเกษตรอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชมติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า พรรวินท์อสังหาพร้อมนำพามาพูดคุยกับเจ้าของค่ะ ต้องบอกกันเลยว่าราคาถูกมาก